ออกมาออกมา
ตัวป่วนตัวป่วน
ออกมาก่อน ออกมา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 ออกมาออกมา ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> สั่งได้ครับสั่งได้
หลับเลย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณพี่จตุรงค์นะครับผม ที่ได้ของฝาก ที่ได้ฝากของมาให้บ้านมิ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูครับข้างในเป็นอะไรครับผม
เป็นไรแกดูดิ
โอ้
โอ้กระดิ่ง
กระดิ่งครับโอ้ยสุดยอดเลยครับผม
สวยมากเลยตัวนี้โอ้โหสวยสวยสวย
สวยครับสวยสวยสวย เดี๋ยวใส่ให้มิ่งเลยนะครับ นี่ยานครับนี่ โอ้วันนี้น่ารักมากเลยเสียงกังวานเลยอ่ะ
ที่
โอ้ครับ
สวยมากครับสวยมากครับผม
ใส่คอมิ่งพอดีเลยครับผมขอบพระคุณครับ
มีอะไรบ้างดูดีผู้อ้วนแกะ
มีไฟฉายให้คุณตาครับผม
ไฟฉายขอบคุณครับผม
มีกาแฟให้ คุณตาคุณยายนะครับผม
กาแฟ โอ้โห
โอ้นี่ไง โอ้นี่สวยมากเลยไม่ใช่ของทางดีบ่
เฮ้ย สีสวยเลยตัวนี้ตัวใหญ่ไหมลองแกะดูดิ
ไปดูก่อนนี้ก่อนนี้ ของแม่หรือเปล่าของแม่ทำไมกระดิ่งเล็กจังไม่เป็นของมิ่งแล้ว
ของมิ่งครับผม โอ้โหสวยมากครับตัวนี้ครับ สวยงามมากเลย
โอ้เทตอนโตเนาะโอ้เทตอนโตนะครับเนาะ
ตอนตัวนี้ก็ใส่ได้อยู่มั้ง
อันนี้สวยครับสวยอันนี้สวย คุณสีงามอยู่
โอเค
ขอบพระคุณมากนะครับ
เอาเลยพูดเลย
สวัสดีค่ะ
คุณก็ได้พลาดไป
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม โอ้หมดกัด เอา โอ้ กินเก่งมากเลย
เอาเปิดถังน้ำนะ
เนาะ เดี๋ยวทางน้ำวะ เต็มไงวะโห
เรา <laughs> จะให้มิ่งเล่นน้ำนะคะ
โอ้ใหญ่มากเลยว่ะ
เอ้ยไปใส่ลูกไปใส่ ไปใส่มาเล่นตีน้ำไหมไปแล้ว เล่นมาน้ำนี่ อ๋อว่อนว่อนโอ้อยากเล่นแห้งครับผมอยากเล่นแห้งครับตอนนี้ พ่อเปาเลยแล้วเน่ ได้สิโดนผมเนาะเอ้ย ผมอยากเล่นแล้วครับ
หนักหน่อย เดี๋ยวไล่สายกัน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งครับใจเย็นใจเย็นลูก ผมฟ้าวครับผมฟ้าวพ่อเปาพ่อเปาผมฟ้าวมากเลยนี่ตอนนี้
ใจเย็น
ผมสิได้เล่นน้ำแล้วครับผมดีใจครับดีใจมากๆเลย <laughs> น้ำยังบ่มีเลยครับมิ่งสิเขาไปยังลูก ดูดูดูได้ยินเสียงน้ำ <laughs> ล่างขีดโตบอกกันน่ะล่างดินหมิ่งอันนี้มันหันเท่ออก ถอยถอยถอย
ถอยจาก
ถอยจากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยย่านย่าน <laughs> อยากเล่นน้ำแต่ว่าหากย่านน้ำโอ้ยมิง
ย่านเปียกเลย โอ้เปิดล่างมันจะเข้า
โอ้ยมิง เพิ่นเฮ็ดหยังน่ะ
ไปกินน้ำ
โอ้ท่อประปาแตก มิ่งท่อประปาแตกเด้อค่ะตอนนี้
พอแตกแล้ว
ท่อน้ำแตกครับตอนนี้ท่อน้ำแตกครับ
แล้วหลังสาหนังมันจะเข้า
ก็เอาน้ำฉีดปิดน้ำหรอบ่
ดีแล้ว ไอ้จะสาแล้วนี่ วิ่งถอยจากเลย
แล้วนะครับแล้วนะครับ
วิ่งย่านไหม วิ่งย่านไหม
ย่านหยังอยากเล่นน้ำแต่ว่าหากย่านน้ำนะมิ่ง
เฮ้ยพี่เด้ง
อย่าพึ่งเขาเด้อมิ่งเด้อล้างโต๊ะก่อนค่อยเขาได้
ไป
ไม่ทันครับ ดูเท้าก็มีแต่ดินนะคะมิ่ง
โอ้โหเหยียบเดียวกันแล้วมั่งดำเบิด
<laughs> ขาข้างเดียวนะครับ
ไปมา เอาเลยไปนี่ เอาได้
เต็มง่ายบ่น้ำนี่เฮ้อ น้ำเต็มง่ายบ่เนาะน้ำแม่
เอาไปก่อน กล้วยเข้าไป
ขอนมเม็ดน้ำนะครับ กล้วยก็ได้ครับ มันแก้วก็ดีครับ
เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวมันเกี่ยว
แคนตะลุปก็ดีครับแม่นบ่มิ่ง
หาซื้อ นะ เอาไปเอาไปนะ
เบิ่งเท้าเพิ่นก็มีแต่ดินเบิ่งเห็นห้อยอันดิน ขี้ตมขี้ดิน
โอ้โหขี้ต้มเต็ม
อยู่ในอัน แน่นี่
ล่างมันยังดี
เต็มง่ายบ่มิ่งเอ้ยมิ่ง
ไม่ได้ง่ายดอกเจ้า
<laughs>
ดู ออกไปแน่เร็ว เอาไปเปรียบลง เปรียบลง ทำอะไร เรียบร้อยแล้วจะอือแล้ว
มิ่งจะเออเหรอ
เออ ทั้งกินทั้งเหลียว คุณ คุณ คุณ
ความสุขครับความสุข
ทั้งกินทั้งขี่วะเนี่ย
ความสุขครับ <laughs> ทั้งกินทั้งขี่บ่มิ่ง
หมด กินทั้งตดแตดออกโอ้ยเรื่องไป เปียกฉากแล้ว โอ้ย
ไหนพ่อเปาไม่ใช่ฉี่ใส่กางเกงเหรอพ่อเปา
ว้าตรงเปียกดัก
ไหน
นั่นเปียกดัก
ไม่ใช่ฉี่ <laughs> ใส่กางเกงเหรอ
เฮ้ยนั่น เปียกดักเนี่ยวะขี่เราไป ดีอยู่บ่ท่านได้ลงถังหรือขี่ใส่ถัง
ใช่
ไปเข้าไปเลยล่างดากก่อน
<laughs> ล้างตูดก่อนมิ่งพ่อเปาเอาไปฉีดตูดกัน
เบิ้งเดี๋ยวเก็บผีเจ้ากัน
ฉีดตูดให้มิ่งก่อน
เรียบร้อยแล้ว
เอาฉีดตูดให้หันตูดมา
พอแล้ว ใส่ถังไว้ กลัวน้ำกลัวน้ำ ไปเข้าไป เดี๋ยวพ่อเปาลองเข้าไปดิพอแล้วอย่าเพิ่งฉีด เดี๋ยวพ่อเปาลองเข้าไปก่อน
มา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 
มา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 
<laughs> แค่แจ๊บแกล้งเฉยๆหรอกมิ่ง
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวพ่อเปาเข้ามาวิ่งเข้ามาใหญ่เลย
โอ้ถ้าพ่อเปาไม่เข้านี้ก็ไม่เล่นใช่ไหม
ไม่เล่นเราเป็นไง
เออป่ะน่ะ ป่ะน่ะ จะเล่นน้ำกับพ่อเปาเหรอใครจะมุดน้ำนานกว่ากันใช่ไหม
แมนอ้างไงเดี๋ยวพ่อเล่นได้สบายสองคน
เออ มุดน้ำทั้งสองคนเลยนะ เออ อย่ามาฉีดหน้าผม
โอ้ เข้าไปเข้าไปน้ำถ้วยจะเต็มเลย โดน เอาเครื่องถังพ่อ
เอามิ่ง มิ่งบ้านเนี่ยนี่แล้วเลยเห็นบ่นั่น
วะ
พ่อเปา
กี่ไม่สุดวะ
เออ โอ๊ยอย่าขี่จะคล้องมิ่งมิ่งอย่าขี่จะคล้องนี่ นี่
เปียวะ
ข้างขวาข้างขวาทางหลัง ไปสิเขาแล้วสิเขา
เอ้ยถอยถอย
แล้ว ว่าทันแล้ว วิ่งเหยียบขี่ไปล่องสระน้ำแล้วปิดน้ำเลย ปิดน้ำเลย
โอ้ยไม่เป็นไรเป็นกากแล้ว นี่เป็นกากแล้ว
โอ้ยไม่ได้หรอก ปิดน้ำกันเทน้ำออกใส่ไม้เลยมิ่ง
จาน ถอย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 โอ้
<laughs>
เอา มา ออกมาก่อน ออกมา ออกมา
ตัวป่วนตัวป่วน
ออกมาก่อน ออกมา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 ออกมาออกมา
เหยียบขี้ตัวเองอะมิ่ง
เร็วๆสิที่หน้าบอกเติมหน่อย
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวพ่อเปา โอ้พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะเหี่ยวมาเนาะเหี่ยวมาเนาะ
ออกมาก่อน มาพี่
ไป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 
มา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 
ไปไป
คุณ
มาผมจิเลนผมจิเลนครับ โอ้ย มิ่งออกก่อนลูก เทน้ำใหม่ก่อนมิ่งเหยียบขี้ตัวเองลงไปน่ะเออ
มามามา มาพี่ก่อน
เร็ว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 สิได้เปิดน้ำไหมใส่สิได้ให้มันเต็ม
ออกมาอยู่นี่นะ
จะได้เล่นให้แล้วมิ่ง ลี่ล่าจริงๆเลย
เบิ่งเบิ่งมันยอมบอกอีกบ่นี่เบิ่ง ยังกลายไปของไปอีกขางหนึ่งอยู่ โอ้ย ออกมาก่อน
ถูดากว่ะมิ่ง ถูทองผมก่อนครับ
ออกมาก่อน
ผมขั้นครับ
เบิ่งเบิ่ง เฮ้ย
หุ่นคุณแม่เอิญมิ่ง
เอ้ยแม่เอ้ย
มิ่งคุณแม่เอิญเอายังเอาเขามาขึ้นไปใส่
ของเขา เตียงเมียกันเตียงเมียกัน
แม่เอิญลูกแม่เอิญ โอ้ย
แม่เอ้ยเดี๋ยวมันจะของมาอีก
โอ้
มา
ยน่ะขี้ดื้อมิ่งเอ้ย
มา
ไปหาแม่ไปหาแม่ก่อนไปเดี๋ยวสิเดินให้มันเต็มค่อยมาเล่นเด้อไป
เอา หาแม่ไปมันจะพาไปหาแม่ก่อน
หาแม่ก่อนแม่เรียกเมื่อกี้เนี่ยป้ามา
ไป
มิ่งมา หาแล้วมิ่งมิ่ง เร็ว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 ไปหาแม่เร็วโอ้ยเดี๋ยว ไปหาแม่ ไป แม่เรียกเมื่อกี้เนี่ยเร็ว ไปเอาบ่ไปน่ะ บ่ไปน่ะหาแม่แม่ อุ้ย ทำทาสีแลนไปยังคือเด้ไปพูดแม่เอิญได้แม่เอิญอีกได้นั่น เร็ว ไปหาแม่แล้ว เออ บ่ขืนเด้อบ่ขืนเด้อเตียงนี่บ่ขืนบ่ขืนลงบ่ขืนบ่ขืน โอ้เห็นกล้วย วิ่งเห็นกล้วย วิ่งเห็นกล้วยครับโอ้โหสิกินมาตั้งเครือเลยมิ่งมิ่งมิ่ง
กินกิน
อย่าเหยียบสิลูกอย่าเหยียบโอ้ย เละหมดเลยมิ่ง
เฮ้ย โอ้ย เอา เอา โอ้โห
เละหมด
เลตุมเตะ
เอาไปให้คุณแม่กินยังอันนี้เลยมิ่งเอ้ยมิ่ง
ไอ้มึงกินเมียมัน ไว้ ได้ครับมานอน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  นอนลง ลงไปดิ
<laughs> ใช่ผมนอนอยู่นี่บ่ได้ได้แม่ผมอยู่พุ่นดิ แม่ผมอยู่ทางโน้น
ดูพุง
จะให้ผมนอนตรงนี้เหรอ
เนี่ย ดูพุงใหญ่มาก ไป ลุกว่ะ
ลุกลุกลุก
เอาไปจับมือ
อ่ะลุกลุกแล้ว
ดึงดึง
ลุก
เอาหนึ่งสอง
ผมจีนอนดิ
เอา
อุ๊ย เอาเช็ดหยังลูก ไปไปไป ไปหาแม่ไปแม่เรียกเมื่อกี้นี่
หาเนี่ยหาแม่ก่อนนะ หาแม่ก่อน เนี่ยกล้วยเขาเป็นเหยียบกล้วย
<laughs> กล้วย
กินแล้ว กินกล้วยแล้วพวดจับเส้นปากขึ้นเลย
พ่อเปาไปแล้วเด้อ ช่วย
อ่ะเร็วลง นอนลง นอนลงลง
<laughs> สั่งได้ครับสั่งได้
หลับเลย
หลับตาด้วยมิ่ง
หลับตาด้วยเดี๋ยว ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมคำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมอย่า พลาดชมคลิปต่อไปนะครับผมมีความสนุกมากมายหลายแบบครับผมลากันนะครับสวัสดีครับ